สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องระบบเทรด Forex ใน EP ที่ 19 นะครับ ในระบบเทรดที่ 19 แล้ว วันนี้มาระบบเทรดง่ายๆนะครับ indicator เนี่ยจะประกอบด้วย moving average เป็นหลักเลยนะครับ จะใช้อยู่ค่าดังต่อไปนี้นะครับ ค่า 5 9 25 35 50 แล้วก็ Macd นะครับ ค่า Macd เนี่ย 8 15 9 นะครับ ตามระบบที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาประกอบนะครับ ระบบนี้ประกอบยังไง มาตรงนี้กันก่อนนะครับ มาเลือกคู่เงินตรง Market Watch หรือ View Market Watch นะครับ ขอเลือกคู่เงินเป็น GBP USD แล้วกัน คลิกขวา Chart Window นะครับ พอปรากฏหน้าต่างหน้านี้มือใหม่อาจจะ ต้องปรับแต่งนะครับ ก็ถ้ามัน เล็กๆก็ซูมเข้าไปตรงเครื่องหมายบวกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น candle อันนี้เป็น bar chart เปลี่ยนเป็นพวกแท่งเทียนนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาว่าง property นะครับ grid เนี่ยเป็น none นะครับ bar up สีเขียว bar down สีแดงนะครับ สีแดงนะครับ bull candle สีเขียว bear candle สีแดงนะครับ ก็จะได้รูปร่างดังซ้ายมือกดโอเคนะครับ ขอซูมเข้าอีกนิดนึง ทีนี้ indicator ที่เราใช้2ตัวแรก moving average ค่า 2 แรกนะครับ ก็คือเข้าตัวนี้ navigator หรือ view navigator นะครับ ค่าแรกเป็น moving average ในหมวด trend นะครับ แล้วก็เข้า moving average ตัวแรกเดี๋ยวมันคลิกเลยนะครับ เป็นค่า 5 นะครับ ค่า 5 period เป็น 5 MA method เป็น exponential apply to close ใช้ค่า 5 ตัวแรกเนี่ยผมขอใช้เป็นแบบ เป็นจุดๆอย่างเงี้ยกันจุดประ ไม่จุดประเอาเป็นแบบเส้นแล้วกันนะครับ จะได้เห็นง่าย เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ได้ค่าแรกเป็นสีแดง ค่าที่2นะครับ moving average เป็นค่า 9 ตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วน MA method apply to เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค ได้2ค่าแล้วนะครับ ทีนี้ ค่าถัดมา ค่า 25 moving average เหมือนกัน แต่เปลี่ยน period เป็น 25 นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสีขาวนะครับ ขนาดเส้นเป็น 2 กดโอเค ค่าต่อมาคือค่า 35 นะครับ ใช้เป็นสีชมพู ขนาด 2 นะครับ กดโอเค ค่าต่อมาเป็นค่า 50 นะครับ ค่า MA แล้วก็ apply เนี่ยใช้ค่าเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสี ที่จะดู ง่ายหน่อยก็เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับกดโอเค ได้แล้วตัวต่อมาเป็น moving average กับผสมกับ Macd นะครับ Macd ตัวแรกที่เราจะลงนะครับของ อยู่ในหมวด oscillator เป็น MACD ธรรมดาก่อนนะครับ เมนเนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็ แท่งต่างๆเนี่ยเป็นระดับ 4 แล้วกัน Signal เนี่ยไม่ใส่นะครับตรงเนี้ย เป็น none ถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้นะครับเป็นเลือกสีเอาแต่ผมไม่ใส่ Parameter เนี่ยใช้ 8 Fast EMA 8 นะครับ Slow EMA 15 แล้วก็ MACD SMA 9 นะครับ Apply to close และกดโอเคนะครับก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ ทีนี้เราจะใช้ Macd Colour ในการทับนะครับ Macd Colour ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็น สีเขียว ชัดๆหน่อยอันนี้สีแดงนะครับ ค่าเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเลข4นะครับความกว้างเปลี่ยนเป็น4 Input ตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็น8 15 9โอเคนะครับแล้วก็กดโอเค มันก็จะทับกันพอดีนะครับอันนี้เป็นเส้น Signal ของMacd Colour นะครับทีนี้เราจะ ใช้ moving average เนี่ยสองค่านะครับค่าหนึ่งก็คือค่า 3 ค่า 3 อยู่ในโหมด trend นะครับ moving average ปกติ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับ period เป็น 3 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นเป็น สีเหลืองนะครับ period เป็น 3 สีเหลืองแล้วก็เส้นเป็นขนาดที่ 1 แล้วก็กดโอเค อย่าลืมนะครับ apply to close เพราะว่าเราจะเลือกเป็น first indicator data จะใช้ ทับ indicator นะครับกดโอเค ก็จะได้เส้นนี้ อีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่ 2 moving average เช่นเดียวกันคลิกซ้าย ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับแต่เส้นนี้เนี่ยผมจะ เปลี่ยนเป็น สีชมพูนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นประจะได้ดูง่ายหน่อยขนาดเป็นเส้นหนึ่งนะครับ period นี่เป็น 9 ตัวนี้นะครับ MA method เป็น exponential apply to ตัวนี้เป็น first indicator data นะครับแล้วก็กด โอเค ได้แล้วนะครับ ถามว่า moving average เยอะแยะเนี่ยเอามาทำทำไมนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นกลุ่มหนึ่งมีเส้น สีขาวเนี่ย25ชมพูเนี่ย35สีฟ้าเนี่ย50อันนี้เป็นกลุ่มเทรนหมวดเทรน เอามาดูเทรนว่าเป็น trend buy trend buy หรือ trend sell นะครับอันนี้เอาไว้ดูแล้วก็ตัวนี้ ค่า5กับค่า9 5เป็นแดง9เป็นเหลืองนะครับดูว่าค่าพวกนี้มันจะ cross กันตอนไหน นะครับแล้วก็ดูว่า ตัว แท่งเทียนเนี่ยอยู่บนค่า 5 หรือต่ำกว่าค่า 5 หรือค่า 9 ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะคุยกันต่อไปครับ เราก็ได้แล้วนะครับ indicator ตัวนี้ขออนุญาตปิดไปก่อน นะครับ ทีนี้เราได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอันดับแรกเลย สิ่งแรกที่เราจะต้องดูนะครับเคยคุยกันหลายรอบแล้วคือดูเทรนด์นะครับ moving average เนี่ยดูเทรนด์ได้ดีมาก ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ดูง่ายว่ามันเป็น trend buy trend ขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนถ้ามันเป็นเทรนลงเนี่ยนะครับ moving average มันก็จะ เอียงลง นะครับเห็นไหมครับ moving average มันก็จะเอียงลงอย่างเงี้ย นะครับ แล้วถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามันลงแน่นอน เวลามันลงเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับเส้น50จะอยู่เหนือเส้น35สีชมพูนี้นะครับ และเส้น35ก็จะอยู่เหนือเส้น25คือมันเรียงกันสวยงามมากเลยนะครับ50 35 25อันนี้ดูวิธีการเรียงเส้นพวกนี้ ถ้ามันยังอยู่เรียงกันอย่างเงี้ยยังไงก็ sell แน่นอน ไม่ควรเทรด buy นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่ง5กับ9เนี่ยนะครับถ้าเป็นเทรด sell เนี่ยเส้น5ตัวนี้ จะต่ำกว่าเส้น9โอเคไหมครับและแท่งเทียนเนี่ย ก็จะอยู่บริเวณต่ำกว่าเส้น9แต่ถ้าเมื่อใดที่มันหลุดเหนือเส้น9ขึ้นไป แล้วก็เหนือเส้น5ขึ้นไปขอไปนะครับแล้วก็เหนือเส้น9ตรงนี้ อาจจะ buy แต่ถ้ามันอยู่ในแนวเส้นใหญ่ว่าเป็น sell เนี่ยอย่าไปเทรด ให้เทรด sell อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นลักษณะการดู ถ้าเป็น trend buy มันก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นแบบเดียวกันเลยเป๊ะเลย นะครับ มันก็จะเรียงกัน50อยู่ต่ำกว่า35 35อยู่ต่ำกว่า25อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เส้น9เนี่ยอยู่ใต้เส้น5อย่างเงี้ยนะครับมันจะเรียงเป็นเทรนอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เป็นเทรนเส้นมันก็จะเป็นระนาบอย่างเงี้ยนะครับ5กับ9มันจะเป็นระนาบแต่ว่าเส้นพวกนี้เนี่ยมันยังเรียง กันอยู่เส้นใหญ่ๆแสดงว่ามันจะเป็น trend buy อยู่มันก็ buy ขึ้นมาจริงๆในช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ลงนะครับ ส่วนตอนที่มันลงเนี่ย ก็จะดูง่ายๆเนาะมันจะลงตอนไหน นะครับ แล้วก็มาดู MACD ประกอบตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาเข้าออเดอร์กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดอย่างอื่น นะครับขออนุญาตเนาะนะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ การเข้าออเดอร์ เข้าเทรด buy เทรด buy เข้าตรงนี้นะครับสมมุติขออนุญาตเข้าตรงนี้เนาะนะครับ มีวิธีการเข้ายังไง นะครับเราจะเข้ายังไง นะครับ มันเป็น sell มานานๆเนี่ยปั๊บมันจะมา buy เราจะเข้า buy ยังไงให้มันถูกนะครับถ้าเราไม่เห็นแท่งเทียนฝั่งนี้ เราจะเข้ายังไงนะครับ วิธีการเข้าง่ายๆนะครับ1ราคาปิดของแท่งเทียน นะครับราคาปิดของแท่งเทียน อยู่เหนือเส้น นะครับอยู่เหนือเส้น25 35 50อันนี้25 35 50 อยู่เหนือ 3 เส้นนี้ถ้ามันปิดอยู่เหนือ 3 เส้นนี้ แท่งนั้นเป็นแท่ง setup เป็นอันใช้ได้ ก็คือแท่งนี้เห็นไหมครับ เพราะว่ามันปิดอยู่เหนือ 3 เส้นนี้เลย อันนี้เทรด buy ข้อแรกได้แล้วนะครับ เราก็ดูอีกลักษณะหนึ่งเส้น 5 กับ 9 เนี่ยมัน cross กันหรือยังนะครับ อันนี้ 5 อันนี้ 9 มันก็ cross กันพอดีแท่งนี้นะครับ cross กันเนี่ยหมายความว่าเส้น 5 อยู่เหนือเส้น 9 นะครับ แล้วก็แท่งเทียนก็ปิดอยู่เหนือเส้น 5 เส้น 9 ด้วยนะครับ แท่งนี้จึงเป็นแท่ง setup ที่เราจะเข้า พอมาดูด้านล่างบ้าง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้มาดูแท่ง MACD นะครับ พอมาดูแท่ง MACD เนี่ย ถ้าเราจะเข้า buy ให้ชัวร์ๆเลยนะครับ เงื่อนไขด้านบนไล่แล้วใช่ไหมครับ ด้านล่าง MACD เนี่ย แท่งดูพวก oscillator เนี่ยเรี่ยวแรงมันเนี่ยจะต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์เส้นศูนย์ก็คือเส้นนี้ แท่งนี้จะต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์ ถ้าอยู่ใต้อย่างเงี้ยไม่ต้องเทรดนะครับ ไม่ต้องเทรด แท่งนี้จะต้องอยู่เหนือเส้นศูนย์อันนี้อยู่เหนือเส้นศูนย์แล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับ แท่งอยู่เหนือเส้นศูนย์เนี่ย เส้น moving average เส้น 5 ไอเส้น 9 นะครับ 9 สีชมพูเนี่ย ใช่ไหมครับ กับเส้น 3 จะต้อง cross เส้น signal ของ MACD นะครับ มัน cross กันตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเรียงด้วย เส้นขาวเนี่ยเป็นเส้น signal ของ MACD อันนี้เป็นเส้น 9 อันนี้เป็นเส้น3นะครับ และเส้น moving average จะต้องอยู่ในแท่งของ MACD นะครับ อยู่ในแท่งหมายถึงเส้นมันไปอย่างเงี้ยนะครับ เส้นมันไม่เกินแท่งมาอย่างเงี้ย เส้นมันไปในแท่งเนี้ยนะครับ อันนี้อยู่ในแท่ง อันนี้ก็คือเราเข้าแท่งนี้เงื่อนไขมันครบนะครับ มัน cross กันปุ๊บ เส้นก็อยู่ในแท่ง แล้วก็พวกนี้ก็อยู่เหนือเส้น moving average ต่างๆ ก็เข้าก็ได้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ พอเข้าได้แล้วเราจะออกยังไงอ่ะทีนี้นะครับ ลักษณะการออกก็ไม่ยากนะครับ ถ้าแท่งเทียนมันปิดอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average 5 หรือ 9 นะครับ อันนี้ 5 นะครับ 5 หรือ 9 ให้ออกได้เลย ก็คือแท่งนี้ เพราะมันปิดต่ำกว่าเส้น moving average 5 นะครับ แล้วมันก็ลงมาอีกนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่มือใหม่เนี่ยไม่ต้องโลภนะครับ ไม่ต้องโลภ ไม่ต้องโลภนะครับ ถ้าเราจะปิดแท่งนี้ใช่ไหมครับ มาดูแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มาดูแท่งเทียนด้านล่างของ moving ของ MACD สังเกตอะไรไหมครับ เส้น 9 ตรงนี้ มัน cross กับเส้น signal ของ MACD ตั้งแต่ตรงนี้แหละ มัน cross ก่อนเส้น3เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามัน cross เนี่ยก็ตรงกับแท่งนี้ก็ออกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประมาณสักเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ 579 จุดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเข้าง่ายๆนะครับของ indicator ง่ายๆของมือใหม่ทั้งหลายนะครับที่จะเล่น Forex นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ สมาธิเป็นสิ่งสำคัญถ้าท่านจะเทรดให้ดีเนี่ยขอให้นั่งสมาธิอย่างน้อยสัก 10-15 นาทีก็ยังดีนะครับ ทีนี้เราจะเข้า sell เข้ายังไงนะครับทีนี้จะเข้า sell นะครับ จะก่อให้ลักษณะการเข้า sell นิดหนึ่ง นะครับเพื่อให้มีความชัวร์ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ถ้ามีการจะเข้า sell เนาะนะครับหลักการเดียวกันเลย เส้น50นะครับ35แล้วก็25เรียงกันสวยงามอย่างเงี้ยยังไงก็เป็นเทรน sell แน่นอนนะครับ ประการแรกราคาปิดของแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าเส้น50 35 25และ9 5เส้น2เส้นนี้จะต้อง cross กันด้วย โอเคไหมครับ9กับ5จะต้อง cross กันด้วย นะครับเวลามัน cross กันเนี่ยเส้น9จะอยู่เหนือเส้น5เสมอ moving average 9เหนือเส้น moving average 5เสมอนะครับ มัน cross กันตรงนี้แท่งนี้ นะครับ เราเห็นแล้วนะครับ เงื่อนไขข้างบนครบคือแท่งนี้ แท่งตัวนี้ นะครับ มาดูด้านล่าง เงื่อนไขครบไหมนะครับด้านล่างถ้าเป็นลักษณะนี้นะ อย่าเพิ่งเข้านะครับอย่าเพิ่งเข้ามันอาจจะเป็นลักษณะ sideway ไปช่วงหนึ่งเพราะนั้นแท่งนี้ ก็อาจจะไม่ได้นะครับมาดูแท่งถัดมา แท่งนี้นะครับแท่งนี้มาตรงกับแท่งนี้ หรือเปล่าแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยด้านบนเนี่ยเงื่อนไขได้แล้วนะครับด้านล่างเนี่ย แท่ง เลี้ยวแรงเนี่ยของ MACD เนี่ยแท่งนี้นะครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์ไหมโอเคอยู่ใต้เส้นศูนย์แล้วก็เส้น moving average 3 9 เส้นประสีชมพูเนี่ยเส้น 9 มันตัดกับเส้น signal เส้นสีขาวของ MACD หรือยังตัดกันแล้วนะครับ เรียงเส้น signal เส้น 9 เส้น 5 นะครับแล้วก็อยู่ในแท่งสีแดง เพราะฉะนั้นแท่งนี้เข้าได้นะครับเข้าแท่งนี้เนาะนะครับ อันนี้ cross กันหมดทุกอัน แล้วก็เข้าแท่งนี้ก็มาถึง ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะออกตรงนี้ นะครับ วิธีการออกคือถ้ามัน เกิด เขาเรียกอะไร ราคาปิดเนี่ยนะครับอยู่ เหนือเส้น moving average 5 กับ 9 เนี่ยก็พยายามออกก่อนนะครับ แท่งนี้ก็ยังไม่ออกก็ได้นะครับออกแท่งนี้มันปิดอยู่เหนือ 5 กับ 9 นะครับตรงนี้เนาะนะครับ หรืออีกประการหนึ่งถ้าเราจะออกเนี่ยเทรดลักษณะ sell เทรดลักษณะนี้นะครับ ออกตรงนี้ก็ได้ดูแท่งข้างล่างเห็นไหมครับมัน cross กันแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับ พอมัน cross กันเนี่ยแล้วก็สามารถออกตรงนี้ได้เพราะมันมีแนวโน้มที่จะ buy โอเคไหมครับมัน cross กันแล้ว ถึงแม้เส้น moving average 59 ยังไม่ cross กันก็ตามแต่ด้านล่างมันบอกสัญลักษณ์ว่า มันอาจจะมีแนวโน้มขึ้นก็ได้นะครับมันอาจจะขึ้นทะลุไปเลยหรือมันอาจจะขึ้นถึงตัวนี้ก็ได้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับเพราะนั้นก็คือดูด้านล่างก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะครับ มันมีเทคนิคการออกหลายแบบมากแต่ถ้ามือใหม่นะครับเข้าตรงนี้ถ้ามัน cross กันก็ออกซะตรงนี้นะครับ ก็ได้พอสมควรกี่จุดนะครับ ก็จากตรงนี้ก็มาถึงตรงนี้ ก็ได้ประมาณ1,000 กว่าจุดก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นการลักษณะเข้า buy ออก buy เข้า sell ออก sell นะครับ ขอสรุปอย่างนี้นะครับ moving average เนี่ยเอาไว้ใช้ในการดูเทรนด์นะครับเอาไว้ใช้ในการดูเทรนด์ว่าเทรนด์มันเป็นยังไงนะครับสมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือเทรนด์ sell เส้น 50 35 25 เรียงกัน นะครับอันนี้เป็นเทรนด์ใหญ่คือเทรนด์ sell เพราะนั้นพยายามเทรด sell อย่างเดียวการเข้าออกก็ตามที่ผมกล่าวมานะครับหรือจะเอาวิธีอื่นก็ได้มันมีหลากหลายวิธีมากนะครับแต่ระบบนี้ก็ใช้ได้ใช้ง่าย ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมมากนะครับใช้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น trend buy ก็เช่นเดียวกันนะครับ trend buy ก็เป็นลักษณะนี้ มันเรียงกันแล้วก็เทรดแต่ buy เทรดตรงนี้ เทรดตรงนี้อันนี้ไม่ต้องเทรดนะครับมือใหม่ไม่ต้องเทรดเพราะมันเป็น sideway นั่นเองนะครับ แต่ sideway แบบนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะ ของเส้นพวกนี้ยังเรียงกันอยู่นั่นแสดงว่ายังเป็น trend buy อยู่เพราะนั้นเทรด sell ไม่ได้นะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าก็เช่นเดียวกันนั่นแหละนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยเทรดนะครับ แล้วถามว่าลักษณะนี้เนี่ยจะรู้ได้ไงว่ามันอาจจะขึ้น มันจะขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้เนาะ มันขึ้นเนี่ยซึ่งถ้าดูตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เห็นแท่งเทียน มันขึ้นมาเราจะรู้ได้ไงดูตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่า moving average พวกนี้นะ50 35 25มันยังเรียงกันอยู่ นะครับสังเกต MACD ด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะยกตัวขึ้น ถึงแม้ว่าแท่งพวกนี้แท่งเทียนพวกนี้ ยังไม่ได้ยกตัวขึ้นตามก็ตาม เพราะนั้นข้อดีของ MACD เนี่ยถ้ามันยกตัวขึ้นอย่างนี้นะครับ ทั้งที่ด้านล่างเนี่ยยังเป็นลงอยู่เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าอาจจะมี ความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะขึ้นรอเทรด buy อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า divergence นะครับ ตัวนี้ลงเห็นไหมครับ ตัวนี้ขึ้น มันสวนทางกันมันเกิด divergence กันนะครับเพราะนั้นก็ถ้ามันขึ้นมาแท่ง2แท่งพวกนี้ก็สามารถเทรดได้นะครับ อันนี้มือเก่าเขาก็ดูกันอย่างเงี้ยผมก็ดูอย่างเงี้ยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัด เลยนะครับก็คือ มันเกิด divergence อยู่ตรงที่ เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นอะไรไหมครับ MACD ขึ้น มาถึงตรงนี้เนาะ แต่กราฟยังลงเฉยเลย เนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น divergence นะครับ พอมันหักตัวขึ้นอย่างเงี้ย นะครับมันก็ขึ้นไปเลย อันนี้มันบ่งบอกลักษณะว่า MACD เนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถบอกว่าเรี่ยวแรงมันยังไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับอันนี้ยอดที่ 1 ยอดที่ 2 มาดู MACD ด้านล่างยอดที่ 1 ยอดที่ 2 อันนี้ต่ำลงแล้วนะครับ อันนี้ดีดสูงขึ้น มันไปคนละทางกันหมายถึงว่า กราฟกับตัวเรี่ยวแรงจริงๆเนี่ยมันสวนทางกันเพราะนั้นถ้าให้ผมคาดการณ์เนาะแท่งนี้ก็ปิดต่ำกว่า3เส้นนี้แล้ว อาจจะลงมาในช่วงระยะหนึ่งแล้วก็มีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ แนวรับอยู่บริเวณนี้ นะครับสำหรับมือใหม่ก็ดูแนวรับแนวต้านตรงนี้เอานะครับ หรือตรงนี้ก็จะมีอีกทีหนึ่งนะครับแนวรับก็อยู่ในกรอบนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ MACD มันมี Convergence Divergence โดยเฉพาะพวก Divergence เนี่ยให้ดูนะครับ เราก็จะรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู Divergence อีกตัวหนึ่ง นะครับ Divergence อีกตัวหนึ่ง เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เนี่ย MACD ลงมาตรงนี้ ขึ้นมานิดหน่อยถ้าดูแนวภูเขาก็ลงนะครับ แต่ดูตรงนี้นะครับขึ้นไปโน่นเลย พอลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยพอมันจะลงมาก็ลงมายาวเลย อันนี้เป็นลักษณะของ divergence ที่มันเกิดขึ้นนะครับที่เห็นอยู่บ่อยๆนะครับถ้าเราใช้ พวกกลุ่ม MACD นะครับ แต่ถ้ามันเกิด divergence แล้วมัน ไม่กลับตัว นะครับไม่กลับตัว ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ตรงนี้ไม่ใช่ divergence นะครับตรงนี้อย่าเข้าใจผิดเนาะ กับตรงนี้ทำไมไม่ใช่ divergence นะครับ ดูสิครับ กราฟก็ยกตัวขึ้นแต่มันอยู่ใน trend sell แค่นั้นเอง MACD ก็ยกตัวขึ้นนะครับถ้ามันเกิด divergence เนี่ยกราฟมันต้องลงไป แล้วก็ MACD มันต้องขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ divergence นะครับ เนี่ยอีก ตัวหนึ่งนะครับที่เราจะดูพวก divergence นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับกราฟเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะ แล้วก็เป็น sideway อยู่เลยแต่ MACD เนี่ยเอียงขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพวก divergence ชนิดหนึ่ง แล้วก็ขึ้นกราฟปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เป็น sideway แต่กราฟเริ่มลงแล้วนะครับอันนี้มันก็ลงยาวเลยอย่างนี้ คือ MACD มันมีข้อดีอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดู MACD เป็นเนี่ยมันก็จะมีพวก divergence ให้เราดูบ่อยๆถ้าไม่มี divergence เนี่ยเราก็เทรดตามเทรนได้เลยนะครับไม่มีอะไรมากมาย ผมเองก็ชอบนะครับ MACD พวกโดยเฉพาะ Macd Colour เนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย อันนี้ก็ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับนักเทรดมือไหนก็ใช้ moving average กับ Macd Colour ก็สามารถทำเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสิ่งสำคัญสำหรับมือใหม่อย่าโลภ นะครับอย่าโลภอย่าโลภโดยเด็ดขาดพยายามฝึกฝนตนเอง backtest บ่อยๆแล้วก็พยายามสังเกต อะไรหลายๆอย่างในระบบที่ตัวเองชอบนะครับเพราะว่า ผมเองก็เป็นมือใหม่ตอนนั้นนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเรียนรู้อยู่เรื่อยๆมีอย่างหนึ่งที่ผมเจอนะครับ ไม่ว่าจะเรียนรู้จากใครก็ตามซึ่งผมเองก็ไม่ได้ไปเสียเงินเรียนนะครับเรียนจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละมีอาจารย์หลายท่านสอน อาจารย์ท่านใช้อีกระบบหนึ่งนะครับส่วนผมก็ไปเรียนทางนี่แหละครับ ทาง YouTube นี่แหละเรียนฟรีนะครับ อาจารย์ท่านก็ถนัดในระบบของท่านนะครับผมเองก็มาประกอบระบบของผมใหม่จากความรู้พื้นฐานที่อาจารย์ได้สอนไว้นะครับอาจารย์หลายท่านใน YouTube ก็เพราะว่าในลักษณะก็คือ คนแต่ละคนเนี่ย จะชอบ indicator ไม่เหมือนกัน นะครับ ถ้าผมว่า indicator นี้ดีบางคนก็อาจจะไม่ชอบมันไม่ใช่แนวของเขาเพราะนั้น ศึกษาค้นคว้าในแนวของตัวเอง ถ้าค้นพบตัวเองก็จะทำเงินได้ดีนั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับประมาณสัก 5 ทุ่มก็ขอให้ ทุกคนนะครับที่เข้ามาเทรดในระบบ Forex เนี่ย ร่ำรวยมีเงินมีทองกันทุกคน แต่ถ้าใครเกิดย่อท้อนะครับก็ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆถ้าอยู่ในตลาดนี้เนี่ยก็จะมีแต่เสือสิงห์จระเข้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการฝึกฝนตนเองนะครับ ก็คืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับสวัสดีครับ